Adizero Adios เก้า นะครับ เป็นรองเท้า Adidas ที่พัทยาเซ็นทรัลมารีนานะครับ เพื่อนๆไปดูได้ คู่ละรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกคุณสมบัตินิดนึงว่าดีเทียบ Evo เอส แอล เลยนะครับ เนื่องจากว่าความนุ่มเด้งของมันนะครับ นี่นะครับ มันนุ่มเด้งเรียกว่าน้องๆของ Evo เอส แอล เลยนะครับ ใส่ครั้งแรกวิ่งได้เลยครับ วิ่งนิ่มสบายนะครับ แล้วก็มันบางเบานะครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับแสบตาไหมครับ สีสันสวยงามมากเลย คือลักษณะคล้ายๆ Evo เอส แอล แต่ว่าน่าจะโฟมน่าจะน้อยกว่าหน่อยนะครับ แล้วก็พื้นผิวด้านหน้าเนี่ย จะลักษณะคล้ายๆเอ่อโปรสี่นะครับ ผ้าผ้าเดียวกับโปรสี่แต่พื้นเนี่ยคือพื้นของ Evo เอส แอล ซึ่งมันจะบางกว่านิดนึงนะครับ น้ำหนักเบานุ่มสบาย แนะนำครับรองเท้านี้สำหรับการฝึกซ้อม Daily Trainer